อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมกลับพบกับรายการหัวเราะไฟเตอร์กันอีกครั้งนะครับ จริงๆ คือถ่ายไปแล้วทีนึงแหละแต่ว่าเล่นผิดเยอะก็เลยถ่ายใหม่ละกันนะฮะเป็นโนวาเจอกับมุราคุโมะนะครับ
เมาขาเริ่มก่อนนะ
อ่าฮะก็เป็น
สิบสี่
แอดมินโก้เจอกับโฟนนะครับ เห็นมันเล่นแล้วทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา
เริ่มก่อน
เชิญจบ
หลายรอบก็เลยคราวนี้จัดให้มันซัดกันเลยดีกว่า
ผ่านครับ ปล่อยครับ ไลท์ครับ ตีครับ ตีแวน
ที่มีอะไรบ้าง
ที่ไม่มีอะไรครับ สแตนพลังข้างหมื่นสี่ครับ
นี่มึงลงดอไปตีเลยเหรอวะโฟร์
ครับผม
นี่พาลงช่องไหนครับเนี่ย
ตีครับ
อ่าหัวเราะไฟเตอร์ครับ
ไฟเตอร์ เคยกดซับ หัวร้อนไฟเตอร์นะครับ
ครับ
กาดครับ
อ๋อเคยกดซับละ
กาดครับ
เออ
อ้าวผ่าน
จะไม่ได้
ผ่านเนาะ
เออ
จำได้เคยไปคอมเมนต์
ลีลาลีลาปรับแพ้นะเว้ย
เหี้ย
หนึ่งสอง
ลง
เอานักเตะมีเกลืองอ่ะเฮ้ย
เครื่องแล้วไง
ชีบีขอยืมหน่อย
ใจเย็น ตีข้าง ไลท์ตีข้าง ผ่าน ตีได้ไหมอะได้ตีไหมล่ะ
ใจพร้อมใจพร้อมไปเลย
อ้าว อ้าว ปล่อยเลย น่าจะขนาดนี้
ยังเป็นไฮฮีโร่เลย
ได้รอไลท์ไลท์
ไปไม่ได้กูเกตสอง
ไม่ ไม่ อะไรของพี่เนี่ย สกิลแวนก๊อปหน้าแวนครับ
พี่ออฟ
เกียร์เหรอพี่ชาย
มัน
เกียร์เหรอ
แล้วไงอะก๊อปแล้วไง
ลองเช็คของ
รีวิวใช่ไหมครับ
ใช่ผมมันมีตั้งห้าสายเนี่ย
จริงเหรอพี่ห้าสายเลยเหรอ
มีโนเจ็ตมีโนแฟง
อ่า ใช่พี่รู้จักแค่สองสายเองผมอะ
มีโคลอสซัส
พอพอ
มีลีเจียน แล้วก็มีคนรับคอมมานด์
ตี
ไม่แต่ลิไอพี่แต่สาย
ไม่มันมีของซับลีเจียนให้
เหรอครับอ๋อ
ฮิตไม่มีอะไรครับ
ถ้าแวนอยู่ในสถานสภาพลีเจียนบลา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 
สแตนพลัง
ไม่แต่ส่วนใหญ่เขาจะเอาอะไรเขาจะเอาแฟงกับไอ้นี่แหละ
พลัง
ผมว่า
ก็มันไม่
ส่วนใหญ่ก็เล่นเกียร์อะไรอย่างเงี้ยแหละเออแต่ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีแบบรีเจมาเสริมด้วยผมก็งงแดกเลย
สิบหกตีแวน สิบหกครับ
นี่ก็ไม่คิดเหมือนกัน
เออ
นี่เวิร์ดตั้งแต่ซัพพอร์ตคนละเกียร์คนละซัดแล้ว
สิบหกตีแวน
นี่เท่าไหร่
อันนี้สิบเจ็ด สิบเจ็ดแวน ผ่านครับ
เอาจีโซนกลับดีครับตัวไหนเรียกมากก็กลับใต้กองไปดีครับ
ไม่ไม่มีตัวไหนเรียกเลย
จริงอ่ะ
จริงครับ
ตัวนี้นะ
ตัวนี้ลงจากมือครับ
เหรออ้าวนี่มึงไม่ใช่เทคอีกแล้วอ่ะ
หืม
เทคชื่ออะไรยูกิ
ใช่
ใช้ไหนอ่ะ
นี่ไง
เออจบเธอกลับใต้กอง
อาริว
ไม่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 ทันแล้วไม่ทัน
ไม่ไม่ใช่ มัน
ขออนุญาตนะครับ
มันเรียกก๊อปหน้าแวน
เออ
กับใต้กอง
จบเธอกลับใต้กอง
เออว่ะ
มาเถียงกูนะ
ขอโทษครับ อันนี้
อะไรวะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ แล้วก็มาเถียง
ขอโทษครับ ขอโทษ
ไม่เคยเจอคนเล่นเด็กนี้เลยก็เลย หรอครับพี่ชาย
ตีแรง ลุกบวกห้าพันตายตัวเริ่ม
แรงกันนี่ไงพี่ชาย
ปล่อยครับ ปล่อย
ทำไมโก้กลัวตัวเริ่มขนาดนั้นวะ
ก็มีคนเล่นสายนี้ก็
ตีแวน
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ็ด
พี่มีอะไรบ้าง
ที่มีเดม
แต่เนี้ยพี่แต่สายไอเนี้ย
ฮิตไม่ฮิตมีหมดยังไงค่านี้ก็ลุก
ตีแรงอยู่ ดี เอ็ก ก็หมดอยู่ว่า
เท่าไหร่ครับ
สามสามนะบวกอีกสิบห้าสิบห้ายี่สิบ
ยี่สิบ เท่าไหร่ครับ แปดกาด ผ่านครับ แปด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือเหลือกี่ใบอะโฟส มือเหลือกี่ใบอะโฟส
มือกี่ใบพี่โก้
หัวจะตีหกสิบ
โอ้ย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 
หายแล้ว
อุ้ยไม่จะตายด้วยเว้ยอุ้ยอุ้ย
มันจะตายไม่ได้ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาละมึง
โก้อย่าถูกตีตายเชียวนะเอ้ยถูกตีตายนี่เสียหมาเลยนะ
โซบัส แล้วก็ตึงเงา ถ้าเกิดว่าตีไม่ฮิต
เราต้องเล่นแล้ว
หงายแดม
แล้วโยนพลังเพื่อนสอง
ชี้ ตี
เท่าไหร่
สิบเอ็ด
ได้อยู่ได้อยู่
แวนสอง
กระจอกชี้หาย
ตี
ซึ่งฟรีก็ดีนะพี่
ไปตีสิบสาม
ตัวไหนอ่ะพี่
ได้สแตนพลัง
เย็ด
ขีพลัง
ไม่ละโก้จะมาแพ้แบบนี้เหรอไอ้จีการ์ด
ยี่สิบเอ็ด
ยังไม่จบจีการ์ดได้อยู่
ผ่านครับผ่าน
เมื่อไหร่จีการ์ดโนวาจะออกสักทีวะ
ยังไงพี่จีการ์ดใหม่
มันออกชุดไหน
ชิกาโนวา
เออเออ
นานไหมพี่ผมว่าเอาตัวอีกอะ
โอ้อะไรวะ โก้เลย
อ่อนแออ่อนแอมันก็แพ้ไป
แต่ผมได้ยูโชว์
อ่อนแอมันก็แพ้ไป ไม่ไหวก็ไปโรงงาน
เฮ้ย
โอ้โหไฟแช็ก
ข้าวเลย
สามสิบ
ปล่อยครับปล่อย
ยัง ยังไม่ดูคลิปทุกอย่างแวน ทุกอย่างแวน
<laughs> ตาย
อยู่ไม่ได้
ตายสนิท
แพ้ครับแพ้แพ้ไม่ไหวไม่ไหว พี่โก้ไดโมว่ะ
กา กา
ไงอีกตาป่ะอีกตาป่ะหรือจะพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไปแก้มือหลังไมค์
โอเคพอแล้วนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้จะสั้นนิดนึงนะครับ โอเคไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ